สบายดีพี่น้อง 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 สิมาสรุปให้ฟัง สรุปให้เบิ่ง ปลาหนอง สี่ปี โอ้ยบักน้อยมันอยากเบิ่งปลาพามันมาเบิ่งแน่ อันนี้นะ จับกล้องเร็วๆ แล้วค่ะทางกล้องมาเร็วๆ
ตัวนี้น่าจะท้องเนี่ยแต่ตายแล้ว นี่มีปลาช่อนใหญ่อยู่แล้วก็ลูกปลาช่อน
เธอมาเอาอย่างวะ บ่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  เอาพี่น้องปองปาย
ตัวนี้ยังไม่ตายแต่ภาพมันขึ้นเหรอวะ
พี่น้อง
โอ้ยไปยิงพ่อ
เอียงแล้วใช่ไหมเอียงคอใช่ไหม
โอ้ บ่าวลูกปลานิลตัวนี้ยังไม่ตาย
อ่าแม่แน่ แม่แน่ นั่นไงสรุปปลาจับ ดีๆนะฮะ
ลูกปลานิล ยังไม่ตายยังเพิ่งทำอยู่
นี่ไงทุกคน สี่ปีกับการปล่อยปลาไว้
เย่
ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ ได้แค่นี้ดีใจแหงดีใจดีใจดีใจ ดีใจดีใจดีใจ ดีใจดีใจดีใจ
จูจ้า จ้า
อืมมีปลานวลจันทร์เนาะจักกูสิเอาปลายังไปปล่อยแบบนี้
ไว้ตูนั้นข้างนั้น
ผมตายแล้วที่
ปลายังกานี่นะลูกมัดนะนี่นะนี่ นะ
จับมาหมด
แล้วปลาตัวใหญ่มันไปใส่เบิร์ดเนาะ ปลาจีนก็ได้นะเมื่อวานนี่เอาไปให้ปลาดำบอกว่าให้ปลาดำหนึ่งกินบอกว่าเอาไปปล่อยหนาวนะกับบอสแตก
ปลาหยัง
ปลายังก่อปลาข้าวมัน <coughs> เอาไปขายหน่อยน้อย
ตัวนี้มันไม่รู้มันเป็นอะไรตัวเนี้ย มันนุ่มๆก็ใช่นะลุงบอกให้เอาไปปล่อยไม่เอาไปปล่อย
อุ้ยมันไข่ได้นี่นะนี่ จะไปปล่อยทำไม
ให้มันแพร่พันธุ์
แพร่พันธุ์
ปลาก้างหลายนี่ไม่ไหวหรอก
ไปกินมาปลา
ตัวนี้ด้วย นี่
จับลงมาเทน
ไข่
ล้างขี้ตมออกล้างขี้โคลน อุ้ยไข่นี่นี่นี่ปลาทับเพียน
ก็นี่ไงตัวนี้ไข่
พี่น้องปองปลายมาใกล้ๆเลยพี่น้องเอ้ยกล้องเอ้ยนี่เขียวเอ้ยนี่เขียว
โอ๊ย
นี่ปลามันไข่ทุกคนนี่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 
ใส่เลย ชุบ หัวฝุ่น
เอาไปขายเอาไปขายใส่ธงเอาไปขายนะเทนเดอร์ ขี่รถไฟฟ้าไปขาย
ตัวนี้อุ้ยตัวนี้ตายแล้วแข็งเลย ตายไปแล้ว
ขี่รถไฟฟ้าไปขายเลย
แล้วไฟฟ้ายังแตกตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
นี่มีฮอลูกปลาจีน
แข็ง อยู่
โม
ปลาจีน
มาเทน
อืม
แข็ง
ได้ปลาข้อ
โดนทับแข็งหมด แข็งแข็ง
ว่ามีคนปลาซิวขาว ปลาธรรมชาติก็มีนะนี่
สักที
ปลาจีนมันลงไปได้ไงเนี่ย หืม
สักที โอ้ยมีเยอะมาก
เอ้ยปลานิลมันลงไปได้ไง
หนูก็ไม่รู้ ไม่รู้ กุ้งตัวใหญ่อู้
เหนียว
นี่ เอาไหม
สาวเอื้อยยังไปเก็บอยู่พี่น้อง
บ่าวหนูใส่ลงไปนะ โอ้ยกุ้งยังไม่
รีบเก็บรีบเก็บรีบเก็บนี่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 
กุ้งยังไม่ตายด้วย ปลานิลน้อย
สาวเอื้อยยังไปเก็บอยู่ มีแต่พวกป้าน้อยซ้ำนี่แหละ
กุ้งยังไม่ตายด้วย
อืม
บ่าวเอาไปปล่อยไหม เอาด้วยเลยเออ กุ้งตัวใหญ่มากเลย ตัวกุ้ง
ยังอันเท ลองดู
เนี่ย
กุ้งอืม อาเทนกินได้บาดเดียวจะน้ำจิ้ม วับ
แกะ มีลูกปลานิลปนมาด้วย
เอาล่างถังมา เทลงทีเดียว โอ้ยขี้ไก่ เทลงแทน ยกขึ้นถัง ยกขึ้นค้างไว้ในถัง
จึ๊บ
คือปปากก็ว่าว ตากล่องที่เค้กนี่ก็ได้ เดี๋ยวเที่ยวค่ะ ทำไมหรอ
เอ๊ะ
ลงมาสิ
เอ๊ะ
ลงมาเลย
ไอ้ยังปลายังเป็นใหญ่แค่นะเพราะมันเข้า
เออโอเค อันนี้ก็น้ำ
อืมอืม
โอ้ยเสียน้ำมันไปเป็นเท่าไหร่เอ้า เอ้า เอ้า เอ้าโอ้
มอนตีนบ่มอนตีนบ่
ตีนโพงซะ
อันกุ้งจะได้เห็น
อ่า เก่งจังเลยจุ้ยจุ้ย
อันเทน
ตีนฮอนลูกฮอนตีนกราบไปใส่เก
กุ้งกุ้งกุ้งไม่ใช่
มีกุ้งใหญ่นี่ไงกุ้งใหญ่
สายสี่ดู สี่
ปลาเด้ปลาเด้
สี่
มาจะกินตัวไหน มาจะกินตัวไหนนี่บ่
สี่ เดี๋ยวได้กินสู
ทอด กุ้ง
<coughs> ปลาจีนนี่เนาะต้องทอดกรอบๆเนาะ บ่อยมันมีก้าง ต้องแหล่ทอด แทนเอาไปย่างให้กินหน่อยแทน ที่ไปใส่อีกแล้ว
อันนี้ให้น้องเด็กเลย
ค่ำละหาโมงกว่าแล้วพี่น้องเอ้ย
ไปสิเดียดโยกบ่
ว่าสิลงไปเก็บหักบ่
มาน้อย
ลุยขี้ต้มมาสองมื้อแล้ว
สีขาวสีแดงสีบายเด้อ
โอ้ยเนาะปลาสี่ปี เอาปลามา มันยังมาหามันยังมายืนฟังอยู่นะ สิปล่อยได้กระดอกกระเดียดเท่เดนี่บ่เหรอ มันนี่น้องนะจะสิบ่มีบ่อยู่เลยนั่น อันตัวได้มากก็เสียดายตัวได้มากก็เสียดาย ก็สิบ่ได้กินย้อน
มาเลยเอาน้องน้อง
วิ่งซิ แล่นซิ อืม นักกับพอนัก เยอะไหมอ่ะ
ไม่ค่อยเยอะ
ฮะ
ส่วนมากมีแต่ตัวเล็ก
โอ้ย ปลาสี่ปีมีแต่สำนีบ่สู หือ เอามามามาล้าง
ๆตัวเล็กๆทั้งนั้นเลย
น่ะขี้ต้มโดนกางเกงอีกเลยเห็นบ่นะ นี่นี่นี่ล่างมานี่แหละ พี่พี่พี่ เอายับมานี่
ให้น้องให้น้อง
ไปเปิดน้ำมา
เดี๋ยวเพิ่งก็ใส่ได้ป่ะ พี่เอ้ยเดี๋ยวให้กินว่ากินเพิ่งไว้ กูกินก็ได้สัก
นี่เหรอคือปลาสี่ปีอะเทน หืม โอ้ยขี้ตม เอามามา เทนเทลงสิ เทลงพื้นนี่
ปลาเหรอ
เทลงเทลง
มีปลาช่อนน้อยที่ยังไม่ตาย
อืมเอาไป
เห็ดยังอายเทนเลย
น้อยน้อยมาล้างปลานี่เร็วๆ
เดี๋ยว
ไปไหน ลูกปลาช่อน
มีซ้าย
เอาแล้วน้องมึงสิเปียก
อีน้อย
ลูกปลานิน
โอ้ยมีแต่ลูกปลาตะเพียน สี่ปีที่แล้วอีน้อยกูบอกให้ไปผ่ามังโมมาให้กูกิน
อืม นี่
ค่ะรู้แล้ว
ป้าบอกไป
อากาซ่ามาหน่อยอาซ่ามาเร็วๆ อากาซ่ามาหาไอเทนล่างปลานี่
อืม
ลายสักกับไข่นะสู โอ้ย
มีลูกปลานินติดมาด้วย
พ่อกระเทิน สุดท้ายเราก็ทำสำเร็จใช่ไหม ปลาสี่ปีโอ้ จูบน้ำเบิดน้ำมันเป็นต่อได้ มาไว้แน่ เอาใส่กันซ้ำ โอ้ยฮุบใส่รถ โอ้ อืม นี่ อย่างงั้น เออ ใช่ เอามาล้างมือนี่ ไปปิดน้ำไป โอ้ย เนาะสู่ จบ แค่นี้หรอ เอามานี่ <coughs> ไม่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 เท
ฮะ
เอาขึ้นมาที่ โอ้ย มันบอกเข้าใจเด้ยุบขึ้นมาใส่
อ๋อ
อืม โอ้ย เบิร์ด เบิร์ดทำนี้ นี่หรอปลาสี่ปี โอ้ กูสิบ่ปล่อยมึงกูสิบ่ซื้อ กูบ่ซื้อให้เสียเงินมาปล่อยอีกแล้ว